ด้านนี้ค่ะเชิญค่ะ
เรียนท่านผอนะครับ ของคณะเจ้าสัวพาเที่ยวนะครับนำโดยผมบุญทรัพย์ เลิศรุจิกุลนะครับแล้วก็ทีมงานที่น่ารักน่ารักไหมครับ เออ
เสียงเบามากฝืนใจหรือเปล่า
เสียงไม่มั่นใจเลยว่าพี่เขาน่ารักเปล่า โอเค นะครับ ด้วยความที่ว่าเราเป็นคน อยู่อำเภอ ตัวตัวเองนี่อยู่ของอำเภอทับคล้อนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาทำงานในจังหวัดพิษณุโลกและท้ายที่สุดก็มาตั้งบริษัทเจ้าสัวพาเที่ยว เล็งเห็นว่าการศึกษาเนี่ยสำคัญมาก ถ้าทุกคนมีการศึกษาที่ดีประเทศไทยก็จะเจริญก้าวหน้านะครับ ยังไงเราเป็นแอบเป็นผู้ปิดทองหลังพระก็ยังดี ก็เลยมีดำริกันว่าน่าจะต้องทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาแล้วก็เป็นเบื้องหลังนะครับ ทำมาปีนี้เป็นปีที่ห้าหรือที่หกปีที่ห้านะครับ เราเริ่มมาทุกปีนะครับโดยเราจะไป ในบ้านของ น้องๆพนักงานนะครับแต่ละคนและในปีนี้ก็เป็นพี่น้ำหวาน พี่น้ำหวานเขาเป็นศิษย์เก่าของที่ นี่นะครับ เป็นคนให้ พาเจ้าสัวพาเที่ยวได้มีโอกาสได้มาหา และเราก็พยายามไปหาสปอนเซอร์จากสมาชิกของเจ้าสัวพาเที่ยวที่เราเราไปเที่ยวด้วยกันต่างๆนะครับ มาบริจาค
เช็ค เอาไปเช็คไหม